อ๋อครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเอ่อสารคดี สัตว์ ไอสัตว์ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งฟางและทุ่งข้าว เราเจอ กับสัตว์อยู่สองตัวนะครับ เราจะเข้าไปดูมันใกล้ๆกัน ตอนนี้มันเหมือนจะเห็นพวกเราแล้ว โอเค เราต้องค่อยๆย่องไปนะ เราอาจจะโดนมันโจมตีได้ เราอาจจะเดินเราอาจจะโดนมันโจมตีได้ครับถ้าเราเข้าไปอย่างไม่ระวัง โอเคเราเจอแล้ว ตอนนี้นะครับมัน มันเหมือนจะจับจ้องมาที่เรา โอ้ ฮัลโหลสาวน้อย โอ้ตอนนี้มันมันเดินเข้ามาหาผมแล้วนะ เดินเข้ามาหาผมแล้วนะ ตอนนี้มันเดินเข้าอ๋อมันมันเริ่มเคลื่อนที่มาอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ มันเริ่มเคลื่อนที่มาอย่างรวดเร็ว อ๋อตอนนี้มันเหมือนจะ ทำอะไรผมคาดเดาการกระทำมันไม่ได้เฮ้ยสาวน้อย ส่วนตัวนู้นเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเรานะ เรามาดูตัวนี้สิ โอ้ โอ้ ดูเหมือนตัวนี้จะไม่ค่อยทำร้ายเรานะ แต่เราอย่าประมาทเราอาจจะโดนเราอาจจะโดนมันโจมตีได้ โอ้พระเจ้า ใกล้เข้ามาแล้วอ้าว โอ้ ดูสิ มันเลิกตามเราไม่หยุดเลยอ่ะ ส่วนเจ้าตัวนู้นก็ยังอยู่ตรงที่เดิมนะ เหมือนมันจะไม่มาหาเรา มันไม่สนใจนะ ตัวนี้ทำอะไรอะ เราจะดูอ๋อตอนนี้มันเดินกลับไปแล้วมันวิ่งกลับไปแล้วนี่มันคาดเดาพฤติกรรมไม่ได้ใช่ไหมไอสัตว์ ใช่ไหมไอสัตว์ เออสัตว์ที่มีเต่าเต่าแหวนกะลันอะ ฮัลโหล โอ้ตอนนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมสามารถเข้าใกล้พวกมันได้ระยะนี้เลยเหรอ โอ้ดูตัวนี้สิ ง่ายสาวน้อย ฮัลโหล ง่ายฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย ไป ดูหลังไว้ เราอาจจะโดนพวกมันโจมตีได้ โอ้แล้วเราก็เจอ ไม้อีกหนึ่งตัวเราก็เจอ อีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนั้น อ๋อมัน มันทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ ส่วนเจ้าสองตัวนั้นก็อยู่ที่เดิมเห็นไหมตรงนั้นไง น่ะหูมันโผล่มาอยู่นะเห็นไหม ตรงนั้นแหละ